ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอก9เล่า10ค่ะ เอาละค่ะล่าสุดต้องบอกว่าคุณอัจฉริยะของเรานะคะ ได้มายื่นหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ ที่สำนักงานตำรวจนั่นเองค่ะหรือว่าเกี่ยวกับตำรวจไซเบอร์นั่นเองค่ะ ทุกคนคะเกี่ยวกับการซื้อขายตำแหน่งต่างๆนะคะ ที่เป็นประเด็นเดือดกันมาแบบ ยาวนานกันมากเลยค่ะ เกี่ยวกับตำรวจที่แบบมีส่วยเอ่ยขายตำแหน่งเอ่ยนั่นเองค่ะ แล้วก็มีการฟ้องร้องกันนั่นเองนะคะ ที่บิ๊กโจ๊กฟ้องบิ๊กต่าย แต่ตอนนี้คุณอัจฉริยะมายื่นหลักฐานเพิ่มนั่นเองค่ะ เพราะคุณอัจฉริยะเนี่ยเคยพูดแล้วว่าไม่กลัวตายนะคะแล้วก็ไม่กลัวเนี่ยจะเสียชื่อเสียงนะคะทุกคนค่ะ เพราะตัวเองอ่ะทุ่มหน้าตักเกี่ยวกับกระชากหน้ากากตำรวจชั่วๆออกมานั่นเองค่ะ เอาละค่ะคลิปให้สัมภาษณ์เป็นไงเดี๋ยวลองไปฟังคลิปคุณอัจฉริยะกันได้เลยค่ะ
ขอมาชี้แจง นะครับ ก็ไม่มาสักคนหนึ่ง นะครับ สิ่งที่เมื่อวานเนี่ยในกรรมาธิการนะครับ ก็มีการ เปิดหลักฐานเพิ่มเติม นะครับ ในเรื่องของสสชนภัทรก่อนนะครับ ในส่วนของสสชนภัทรนาคสั้วนะครับ ขณะนี้นะครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้รับเป็นคดีพิเศษเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่ผมไปยื่นเรื่อง นะครับ เมื่อ ประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ วันนี้ทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย ได้รับคดีของสสชนภัทรเป็นคดีพิเศษเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทางปปงเนี่ย ก็ได้มีการ ทำข้อมูลที่ผมได้ไปยื่นเรื่องที่ปปง ก็มีการแจ้งความคืบหน้ามาว่า อยู่ระหว่างการที่จะมีการดำเนินการ นะครับอายัดทรัพย์สินเพิ่มนะครับ อันนี้เรื่องของสสชนภัทรก่อน นะครับ ในส่วนของ คดี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับพวกนะครับ ที่มีการซื้อขายตำแหน่งที่ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4นะครับ ซึ่ง ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้ว พรุ่งนี้นะครับ เวลาประมาณบ่าย 2 โมง ผมจะไปยื่นที่ สำนักงานปปง นะครับ ขอให้ทางปปงเนี่ยนะครับ ดำเนินการ ตามพรบฟอกเงินกับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับพวกที่มีการเกี่ยวข้องกับการซื้อขายตำแหน่ง ฐานความผิดสมคบตั้งแต่2คนขึ้นไปร่วมกันฟอกเงิน ซึ่งคดีการซื้อขายตำแหน่ง ต่อ ตำรวจเนี่ยนะครับ เป็นคดีมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินนะครับ พรุ่งนี้จะไปที่ปปงบ่าย 2นะ ในส่วนของ นายกรัฐมนตรี ที่บอกว่าจะมีการตั้งกรรมการสอบเนี่ย ทางประธานกรรมาธิการความมั่นคง ก็จะมีหนังสือ เร่งรัดและสอบถามไปยังท่านนายกรัฐมนตรี ว่าจะตั้งกรรมการสอบผบ.ตร.กับพวกเมื่อไหร่นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่มีการชี้แจงในกรรมาธิการนะครับ
ผู้ใหญ่มองว่าตำรวจที่ไม่มากรรมาธิการเนี่ยหมายว่าเขาเกรงว่าจะมีการถ่ายทอดสดและมีการเอาข้อมูลในสำนวนมาพูดอะไรหรือเปล่าที่เขาเคย
เรื่องการถ่ายทอดสดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ตำรวจเขากลัว เพราะจริงๆเมื่อวานเนี่ย เราก็มีข้อมูลที่เป็นเอกสารทางราชการ เกี่ยวข้องกับการทุจริต ของ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ยุคพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ที่มีหนังสือแจ้งให้เราทราบแล้วนะครับว่า ในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยมีการทุจริต ในเรื่องของการส่งคดีสมคบฟอกเงิน ที่พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์เนี่ย ได้คุยโม้โอ้อวดผ่านรายการทีวีแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับ หลายครั้ง ว่ามีการจับกุมเนี่ยมากกว่าผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ นะครับตั้งแต่สมัยพลเอกกรชัยคล้ายคลึงมา จนถึงสมัยพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชา แล้วก็มายุคพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์เนี่ย มีการจับกุมได้ถึง 2,000 คดี อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงนะครับเป็นความเท็จทั้งสิ้น นะ แล้วก็คดีสมคบ ซึ่งคดีเป็นมูลฐานความผิดจากคดีเว็บพนันออนไลน์เนี่ย ก็ตั้งแต่ปี 2566 จนถึงปัจจุบันเนี่ย มีการส่งคดีสมคบเนี่ย ให้กับปปง.เพียงแค่105 คดี นะครับ ก็แสดงว่า จากหลักฐานที่มีการทำเป็นเอกสารทางราชการเนี่ย สามารถยืนยันว่าสิ่งที่พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์พูดน่ะเป็นเรื่องเท็จทั้งสิ้นนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องจริง นะรวมทั้งท่านวิทยาเนี่ยที่ออกมาฟอกข่าวให้กับพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับเพราะว่าเรามีเอกสารที่แจ้งมาจากปปง.ว่า นับตั้งแต่ปี 2566 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มีการส่งสำนวนคดีสมคบฟอกเงินเนี่ย ซึ่ง ถ้าไตรรงค์ผิวพันธ์บอกว่าจับ 2,000 คดีมันต้องมีคดีสมคบ 2,000 คดีถูกไหมแต่ปรากฏว่าตั้งแต่ปี 2566 เนี่ยสมัย พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชามาเนี่ย จนถึงปี 2568 เนี่ยจนถึงยุคไตรรงค์ผิวพันธ์เนี่ย มีการส่งคดีสมคบฟอกเงินเพียงแค่105 คดี แล้วก็ยึดทรัพย์แล้ว50 คดี นะครับอีก50กว่าคดีเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบหลักฐานอยู่ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์พูดเนี่ย มันไม่ใช่ความจริงสักเรื่องนะ ซึ่งเรื่องนี้ ผมก็จะหนังสือจากปปง.นี่แหละ จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะในสัปดาห์หน้านะครับนะ
ที่เขาไม่มาให้ปากคำที่กรรมาธิการเมื่อวานเนี้ยเขามีการต่อรองไหมครับว่าที่ไม่มาต้องมีการถ่ายทอดสดจะมาอะไรเงี้ยมีการพูด
มันไม่เกี่ยวหรอกครับ เขา จริงๆเขาได้รับมอบหมายจาก ท่านนายกรัฐมนตรีมา ตอนแรกเขาแจ้งมาว่าเขาจะมา พอตอนหลังเนี่ย เขาอ้างว่าเขาติดประชุมที่กรรมาธิการกองกฎหมายวุฒิสภา ซึ่งเราก็ไปตรวจสอบแล้วบอกว่ากองกฎหมายวุฒิสภาเนี่ย ประชุมตอนเช้า แต่ของเราประชุมตอนบ่ายครึ่ง อันนั้นมันไม่มีเหตุผลที่ไม่มา ซึ่งทางประธานกรรมาธิการก็จะทำหนังสือเนี่ยรายงานไปยังท่านนายกว่าบุคคลที่ท่านมอบหมายมาเนี่ยไม่ยอมมาชี้แจงต่อกรรมาธิการนะครับ
แล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ไปให้ข้อมูลกับทางพนักงานสอบสวนเรื่องอะไรบ้าง
เป็นเรื่องของรองสารวัตรที่มีการอายัดบัญชี แล้วก็มีการเรียกเงินนะครับในการถอนอายัดบัญชี 100,000 บาท ต่อบัญชีนะครับ ก็ได้มีการไปให้ปากคำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ยืนยันว่าจากการตรวจสอบเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ
พฤติการคือยังไงคะ
พฤติการก็คือว่าการทำงานของ การอายัดบัญชีของตำรวจทั่วประเทศเนี่ย นะครับจะต้องผ่านมาที่ ส่วนกลางพนักงานสอบสวนตามโรงพักต่างๆทั่วประเทศเนี่ย นะครับมีสิทธิ์อายัดบัญชี นะครับตามเส้นทางการเงินที่คดีอาชญากรรมออนไลน์เสร็จแล้วเนี่ยจะต้องส่งเรื่องมายังที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ให้ทำการถอนอายัด ดังนั้นอำนาจในการถอนอายัดเนี่ยเป็นอำนาจของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ซึ่ง ร้อยตำรวจโทธวัฒน์เนี่ยนะครับ ก็เป็นผู้ที่ ต้องเป็นผู้ถอนอายัดนะครับถ้าเรื่องตกมาถึงร้อยตำรวจโทธวัฒน์นะครับแต่ปรากฏว่ากลับเอา สิ่งที่พนักงานสอบสวนอายัดบัญชีเนี่ย มาแสวงหาประโยชน์ในการ ทำเรื่องไปยังอายัดบัญชีไปยังธนาคาร แล้วก็ให้ธนาคารส่งข้อความไปยังเจ้าของบัญชี และให้เจ้าของบัญชีมาติดต่อร้อยตำรวจโทธวัฒน์เนี่ย แล้วก็เรียกมาพบที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ นะครับสท.1แล้วก็นัดเจอกันร้านกาแฟข้างล่าง แล้วก็ เรียกตบทรัพย์นะครับในการปล่อยอายัดบัญชี เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่ถอนอายัดแล้วเนี่ยนะครับ ผู้ต้องหาเนี่ย ก็ไปถอนเงินออกจากบัญชีธนาคารทั้งหมดแล้วก็ปิดบัญชี นะอันนี้ทำให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ เพราะบางคดีเนี่ยเป็นคดีที่เกี่ยวกับเรื่องของสแกมเมอร์บางคดีที่เกี่ยวข้องเว็บพนันออนไลน์บางคดีก็เกี่ยวกับ Payment Gateway นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราไปให้ปากคำเมื่อเช้านะครับ
แล้วหลักฐานที่เรานำไปมอบให้เมื่อเช้าอ่ะเป็นหลักฐานที่อะไรอะไรบ้าง
ที่ผู้ร้องก็คือที่ถูกตบทรัพย์ครับ ได้ยื่นเรื่องร้องมากับเราจำนวนมาก แล้วเราก็นำไปมอบให้กับทางคณะพนักงานสอบสวนที่ กองบัญชาการไซเบอร์เนี่ยได้มีการตั้งกรรมการสอบนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นแชทข้อความหรือสลิปโอนเงินนี้ไหมคะ
เป็นในนี้แหละครับมันเป็นคือเวลาเขาเรียกเนี่ยเขาเรียกเงินสด แต่เวลาที่เอกสารที่ปล่อยอายัดเนี่ยมันจะมีเลขคดีอยู่แล้ว นะครับอันนี้ตรวจสอบไม่ยากซึ่งเราเชื่อว่า ตามที่ ผู้การศิริวัฒน์ดีพอได้แจ้งกับเราว่าขณะนี้ทำเรื่องไปถึงธนาคารทุกธนาคารว่า ร้อยตำรวจโทธวัฒน์เนี่ยมีการอายัดทั้งหมดกี่บัญชีเนี่ยก็จะทราบความจริงทั้งหมดจากเลขคดีที่มีการอายัดบัญชีไว้นะครับ
ยอดในการที่ขอให้ถอนเลิกอายัดเนี่ย เขาเรียกเก็บต่างอะไรกับผู้ต้องหาครับ
คือเขาจะดูยอดเงินในบัญชีเพราะเขารู้เพราะเขาเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะรู้ว่าในบัญชีนี้มีเงินเท่าไหร่ เขาก็จะเรียกตามยอดเงินที่คงค้างอยู่ในบัญชี
ยอดที่เรารู้ประมาณเท่าไหร่ที่เรียกจากที่เราเอาไป
สมมติว่ามีเงินอยู่ในบัญชีล้านหนึ่ง ก็เรียกแสนหนึ่งอย่างเงี้ย
10% นะฮะ
10% ถ้าหลักหมื่นก็เรียกตามเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณนี้แหละ 10แล้วแต่บัญชีที่ถูกอายัด
แต่ละบัญชีที่ถูกอายัด 10% ทุก
แต่ว่าโดยส่วนมากที่โดนเนี่ยโดนหลักแสนหมด
ก็คือ100,000ต่อบัญชีอะไรประมาณนั้น
ต่อแสนหนึ่งต่อบัญชี
แล้วคนที่มาให้ข้อมูลกับพี่นี่ก็คือตำรวจแต่ละท้องที่ที่เขาจับกุมพวกเว็บ
มีทั้งตำรวจมีทั้งคนที่ถูกอายัดบัญชีนั่นแหละ นะครับ
แต่คนที่ถูกอายัด
เพราะ ว่าชื่อของร้อยตำรวจโทธวัฒน์เนี่ย
ค่ะ
ดังมาก ในวงการ พูดง่ายในวงการเว็บพนันในวงการตำรวจในวงการเอาว่า ในเรื่องของพวก Payment Gateway
ค่ะ
แล้วก็มีประชาชนที่ถูกอายัดบัญชีด้วยเนี่ยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างเงี้ย ก็ถูกด้วยนะครับ
แต่ส่วนใหญ่คนที่ถูกอายัดบัญชีก็เป็นผู้กระทำความผิดอยู่แล้ว
ถูกต้องซึ่งถ้าเขามาให้ปากคำเขาก็ว่าเขาจะโดนข้อหาให้สินบนเจ้าพนักงานเขาเกรงว่าเขาไม่รับความเป็นธรรม กลายเป็นว่า แทนที่เราจะเป็นผู้เสียหายใช่ไหมกลับกลายเป็นว่าถ้าเกิดมีการช่วยเหลือกันก็ตัวเองก็จะโดนข้อหาให้สินบนเจ้าพนักงานเนี่ย
เอาแล้วอย่างนี้ถ้าไม่มีเจ้าทุกข์ก็ทำไงฮะถ้าเกิดเขาไม่มาให้ปากคำ
อ๋อ ทางเขาบอกว่าเขาสามารถตรวจสอบได้แต่ผมก็ไปคนให้การยืนยันแล้ว นะครับ
พี่อาจอยากขอความเห็นในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำท่วมหาดใหญ่
คือวันนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่นะผมเองก็มีการส่ง เรือ3ลำกับเจ็ตสกี3ลำไปช่วยนะครับ แล้วก็ผมก็มีคนที่ ออกค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันให้กับทางทีมกู้ภัยของเรานะครับ ไปที่หาดใหญ่เนาะ ประเด็นของ สถานการณ์น้ำท่วมในหาดใหญ่เนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าคลี่คลายไปมาก ก็อยากจะบอกถึงรัฐบาลนะโดยเฉพาะท่านนายกอนุทินนะครับ เป็นการทำงานที่ ถ้าในมองในมุมผมนะส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าการบริหารจัดการเนี่ย ทีมงานที่ปรึกษาของท่านนายกเนี่ยนะครับ แล้วก็รัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องปภ.เนี่ยนะครับ ถือว่า ใช้ไม่ได้เลยนะครับถือว่า ล้มเหลวแล้วก็ ใช้คำพูดยังไงเดีย คือพูดง่ายว่า ไม่ได้เป็น ไม่มีคำปรึกษาที่ดีให้กับนายกสอง รัฐมนตรีที่ดูแลปภ.เนี่ยห่วยแตกนะครับโดยเฉพาะท่านศักดาเนี่ยห่วยแตกมากนะครับรัฐมนตรีเนี่ยนะ ซึ่งท่านนายกเองเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดนะครับว่าพอไปถึงนายกรัฐมนตรีเนี่ยเวลาพูดแล้วเนี่ย ต้องคิดก่อนพูดนะครับไม่ใช่พูดแล้วก็ทำไม่ได้นะครับแล้วก็การมอบหมายหน้าที่เนี่ย ผมมองว่าท่านคุม เป็นทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอำนาจในการบริหารจัดการถือว่าท่านเนี่ย ไม่มีความเชี่ยวชาญก็ได้พูดตรงไม่เคยเจอสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ การมอบอำนาจให้ทหารเนี่ยโดยเฉพาะผบ.สูงสุดเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ของผบ.สูงสุดเพราะตัวเองเนี่ยเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นนายกเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันจะต้องให้ทาง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับแล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะลงไปทำหน้าที่แทนท่าน ท่านก็ต้องมีหน้าที่ในการกำกับบริหารดูแลนะครับ หน่วยงานของปภ.ซึ่งท่านเป็น นะครับมีอำนาจในกระทรวงมหาดไทยเนี่ย นะครับ มาบริหารจัดการอยู่ในกทม.แล้วก็จัดสรรงบประมาณ นะครับ ทุกอย่างเนี่ยบริหารจัดการที่กรุงเทพ นะ จะดีกว่า ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับที่ประชาชนชาวจังหวัดสงขลาเดือดร้อนเนี่ย เป็นเพราะว่าเนื่องจากท่านไม่มีประสบการณ์แล้วก็ขาดที่ปรึกษาที่ดีแล้วก็ตัวรัฐมนตรีที่คุมปภ.เนี่ยถือว่า ไม่เหมาะสมที่จะนั่งตำแหน่งนี้อีกต่อไปเพราะถือว่าล้มเหลวนะครับล้มเหลวแล้วก็ห่วยแตกตั้งแต่ มีรัฐบาลมานะ ดังนั้นเนี่ยการมอบหมาย ควรจะมอบ ผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงก็คือกระทรวงทรัพยากรแล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งกระทรวงเกษตรคุมอะไร คุมชลประทานถูกไหมกระทรวงทรัพย์คุมอะไรครับ นะกระทรวงทรัพย์ก็คุมเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของ ทรัพยากรถูกไหมจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญมากกว่า อันเนี้ยมันควรจะมอบหมายโดยตรงลงไป
หลังจากนี้คนไปคิดถึงเรื่องของผู้เสียชีวิตนะคะว่าถ้ามันมีจำนวนมากจะตอบคำถามสังคมยังไง
คืออันนี้จะ เป็นปัญหาที่ผมมองว่า เราคาดว่าหลังจากน้ำลดเนี่ย เราจะรู้ตัวเลขผู้เสียชีวิตเท่าไหร่แน่ ซึ่งอันนี้จะเป็นประเด็นการเมืองต่อมาว่า ในการที่จะมีการยุบสภาในเดือนธันวาคมก็ดีเดือนมกราก็ดีเนี่ย อันนี้จะเป็นจุดอ่อนที่มีการโจมตีกันอย่างหนัก และทำให้ พูดถึงอีกนานเพราะว่าการเสียชีวิตเนี่ยโอเคแม้จะเกิดจากอุทกภัยธรรมชาติ นะครับไม่ใช่เป็นความผิดของนายกรัฐมนตรีก็ตามเนี่ย แต่มันก็ไม่พ้นความรับผิดชอบของท่านนายกในขณะที่เป็นนายก รัฐมนตรีในขณะนี้แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมเรียนตรงๆว่า ชีวิตของชาวบ้านมันมีความสำคัญ การเข้าถึงเนี่ย โอเคแหละนะครับมันเข้าถึงลำบาก จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่แรกนะครับ มันต้องควรใช้ผู้นำชุมชน หรือกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่ง มีความรู้ว่า ชาวบ้านเนี่ย นะครับอยู่ตรงไหน บ้านเลขที่เท่าไหร่เป็นใครยังไงแล้วก็มีจำนวนคนเท่าไหร่ แต่ผมไม่เห็นนะว่ามีการบริหารจัดการตรงนี้หรือไม่นะครับเพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเวลาแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยไม่มีใครรู้ดีเท่ากับผู้นำชุมชนหรอก แล้วก็พอผู้นำชุมชนเนี่ยนะครับพาไปชี้จุดต่างๆเนี่ย หรือการวางแผนในบนโต๊ะเนี่ย ก็สามารถเอากำลังทหาร เอากู้ภัยหรือภาคเอกชนนะครับเข้าไปช่วยตามจุดที่ผู้นำชุมชนชี้ มันจะทำให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ สามารถบริหารจัดการได้ดีกว่านี้นะครับ
อยากขอย้อนกลับมาที่คณะกรรมาธิการอีกแป๊บนึง เห็นว่าก่อนหน้านี้พี่อาจบอกว่าจะเอาข้อมูลของทางฝั่งโจ๊กเนี่ยไปแจ้งคณะกรรมาธิการในการสอบด้วย
คืออย่างนี้ครับเรื่องทองคำเนาะ ทองคำเนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2560 จนถึง 2562 ที่มีการซื้อขายทองคำกันเกิดขึ้น แต่คดีมินนี่เนี่ยมันเกิดปี 66 นะถ้าจะไม่ผิด 65 66 น่ะ มันห่างกัน 3 ปี เพราะฉะนั้นทองคำที่มีการซื้อขายกันเนี่ย เป็นอำนาจหน้าที่ของปปช. ก็คือว่า ถ้าจะผิดก็ผิดร่ำรวยผิดปกติ หรือผิดยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จ ซึ่งเมื่อวานทางปปงแจ้งแล้วว่า ทางปปช.ไม่ให้ข้อมูล กับทางปปง.นะครับทางปปง.เนี่ยซึ่งมันไม่ใช่คดีมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันมินนี่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน BNK นะครับดังนั้นเนี่ย มันจึงไม่ใช่หน้าที่ของปปง.ยกเว้นว่าถ้าปปช.เนี่ยมีการตรวจสอบแล้วพบว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยกับครอบครัวเนี่ยมีการยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จหรือร่ำรวยผิดปกติเนี่ยส่งเรื่องมาให้ปปง.ปปง.ก็สามารถยึดอายัดทรัพย์ได้นะอันนี้ ที่ปปง.ชี้แจงที่กรรมาธิการเนาะ
เมื่อวานนี้
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนี้ทางประธานคณะกรรมาธิการจะมีการนัดทางคุณอัจฉริยะก็ทางคุณ
คงไม่แล้วเพราะว่าตำรวจเขาไม่มาแล้วนะครับ
ไม่มาแล้ว
ในเรื่องของทองคำที่พี่อาจเอาไปสอบถามท่านบิ๊กโจ๊กที่กรรมาธิการนะคะคนก็มองว่าอันนี้พยายามจะฟอกให้กับท่านบิ๊กโจ๊ก
ไม่ใช่ คือคุณสนธิลิ้มทองกุลน่ะ เป็นคนเรียกร้องนะ แล้วก็ เรียกร้องให้ผมตรวจสอบพอผมตรวจสอบให้แล้ว ก็บอกว่าจะมาเอาโจ๊กมาฟอกขาวในกรรมาธิการ จะให้ เนี่ย กรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยมาฟอกขาวบิ๊กโจ๊กไม่ใช่นะ คือเมื่อคุณเรียกร้องมา เราก็มีความเป็นกลางเราก็ถามตรงๆบิ๊กโจ๊กไปชี้แจงต่อสื่อมวลชนหลายช่องแล้ว นะครับ ประชาชนเนี่ย ก็ต้องพิจารณาเองว่าสิ่งที่บิ๊กโจ๊กพูดเนี่ยเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงแต่สิ่งที่แน่ๆคือ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า คดีนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์มันเป็นเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินกับเรื่องของร่ำรวยผิดปกติที่ปปช.
ดังนั้นคนที่จะตอบได้ดีก็คือปปช.แต่บังเอิญเมื่อวานปปช.ก็หนีไม่มานะเพราะถ้ามาผมก็ต้องถามเขาอยู่แล้วแต่ทางปปง.แจ้งแล้วว่าเรื่องทองคำเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของ คดีที่ไม่ได้เกิดจากคดีมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินเพราะว่าไม่ได้เกิดจากคดีมินนี่หรือไม่ได้เกิดจากคดี BNK Master เป็นเรื่องของการที่มีการซื้อขายทองตั้งแต่สมัย 2560 ถึง 62 มั้งนะครับแต่คดีของมินนี่เนี่ยมันเกิดปี 6566 มันห่างกัน 2-3 ปีอ่ะ ดังนั้นมันจึงไม่เกี่ยวกันจึงไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของปปง. ส่วนเรื่องของปืนเนี่ย ปืนก็เช่นเดียวกัน มันไม่ใช่คดีมูลฐานความผิด มันเป็นเรื่องของปปช.เช่นเดียวกัน นะ
เอาละค่ะต้องบอกว่างัดหลักฐานกันมาแบบแน่นแล้วก็รัวๆเลยค่ะทุกคนค่ะทุกคนมีความคิดเห็นไงก็สามารถคอมเมนต์ในช่องบอก9เล่า10ของเราได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ